ฝากเข้าบ้านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคร
เปลี่ยนั
บ
มาห่อมาห่อ
อ๋อ
เอ้ยไม่กล้าอยู่
ยิ้มเลย
หยิบเลย
ยิ้มก่อนยิ้มก่อน
ยิ้มยิ้มที่สวย มันเกิดมันเกิดมันเกิด
โอ้โห มันเกิดใคร
เกิดเจมแมมนี่
เปิดรถพาสวนก็เรียกกระซิบว่า
อ๋อพรุ่งนี้เนี่ยเหรอ
ไม่รู้ว่าถามไปทานโยง
พรุ่งนี้วันเกิดยายแหม่มพรุ่งนี้
มันเกิดขึ้นแมว
ก็วันนี้ไงเขาเลี้ยงมันไม่เหรอ
ก็เรียกวันนี้แต่เกิดพรุ่งนี้
อ๋อ
วันนี้เขาเกิด
เหรอ
เขาเกิดพรุ่งนี้
ครับ
อ่าวันที่ยี่สิบเจ็ด
เอาออกเขาเลี้ยงก่อน เป่าเค้กวันนี้ดิ
เปล่าเอาหมูเตรียมไว้แล้ว
แต่ผมเตรียมไว้แล้ว
งานใหญ่นะไม่ได้งานใหญ่แน่
ไม่เขาเอาเขาเป่าเค้กได้เหรอ
บอกได้ดิไปจองรถมาลำซิ่งโคโยตี้ตรงนี้เนี่ย
ปีก่อนก่อน
พี่ดามีชุดแล้วยัง
ร้านนี้เลยเห็นวะ
อืม
พี่ดามีชุดแล้วยัง
ปีก่อนก่อนแกแกไม่ซื้อเค้กไง
นี่ลานตรงนี้ว่างอยู่
มันสั่งแมงพี่จังหรือสั่งแมง
แล้วพี่ทำอะไรเนี่ย
มะนาวโซดาไง
มะนาวน้ำแดง กินไม่เป็น
มะนาวน้ำแดงมะนาวโซดา อันนี้อะไรเนี่ย
ราดสองอย่าง
อืมหมู หม้อหนึ่งหมูหม้อหนึ่ง
หน่อไม้
โอ้ยนะใกล้ๆวางซะใกล้ใช่
ยอดมะพร้าว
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 หวานจ่อยเลย
อะไรหวาน
ยอดมา
น้ำตา
ในยอดพร้าวหวาน ยอดพร้าวมันกรอบ
เดี๋ยวมาพามเรื่องผัดไม่รู้เนาะผัดใส่ไก่บ้านมา
อะไรยอดมะพร้าว
อืม
แซ่บเนาะสดสดหวานหวานๆออกมาใหม่ๆมาผัด
ผัดใส่ไก่บ้าน
แกงก็แซ่บเลย
เออนั่นแหละใช่
เผ็ดเผ็ดโอ้ยหิวเลย
เผ็ดเป็ดหิว
อืม
โลละห้าสิบห้า
ฮะ
โลละห้าสิบห้า
อะไรยอดมะพร้าวเหรอ
ยอดมะพร้าวอะนะเลออร่อยกว่าหน่อไม้อีกอะมัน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 ยัง
มันหวานเนาะมันกรอบแล้วมันหวาน
บอกว่ามันมันมันไม่เป็นเกาด้วย
อืม
ไม่เหมือนหน่อไม้นะ
แล้วโยกไปซื้อเค้ก
กินได้อะคนเป็นเกากิน
อ่า
เหรอ
ได้อะ
เขาแก
ใช่
อะไรครับ
หน่อไม้น่ะ มันเรากินไม่เป็นไรปกติ
คนเป็นเกากินได้นะยอด
อะยัง
แต่หน่อไม้เรากินแล้ว
มะพร้าว
เค้กเขาแก
ปวดนะ
แต่คนเป็นเกากินยอดมะพร้าวได้
ตรงหน่อไม้น่ะ เออแต่คนเกาเป็นลงไปได้
อืมเขาไม่รับ เขาบอกเขาไม่รับ
ลองซื้อกินดูเดี๋ยวมะพร้าวน่ะอร่อย
เขาไม่รับ
มันทำเป็นเส้นเหมือนหน่อไม้ยิ่งอร่อย
ก่อนหน้านี้แกห้ามเลยแหละ
ใช่
แบบเหมือนกับว่าอย่างอื่นได้แต่แบบเค้กแกจะห้ามเลย
ใช่
แล้วคนเอาไปเล่นเปล่าตะโยงตัวดี
ไม่ใช่บางคนบางคนก็ชอบไม่ว่ามันแกจะชอบลงเฟซเราก็จะบอกแกว่าแกไม่มีเฟซ
ใช่
โรงทานขนมจีนอะเกย
ได้
เลี้ยงอ่ะ
อร่อย ดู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 ทำประธานบริษัททำดูดิ
เอ้ยไม่เอา
หายเยอะเลย
เออ
พี่สวยเปล่าถ้าพี่สวยได้แต่พี่ไม่สวยดิ
สวยดิ
พี่หัวล้าน เดี๋ยวพี่ไปทำผมใหม่ก่อน
สวยสุดใน สวยสุดในตึกแล้ว
อืมชั้นห้าดิชั้นห้าพอ
ให้เค้กยังไม่ต้องบอกเลยทำ
เอาชั้นห้าพอ
ยังไม่ทำอะไรผมกระทุงกระเทิงหมด
สวยแค่ชั้นหน้าเหรอ
แค่ชั้นห้าพอ
พอพอลงมาจากชั้นห้าก็แย่แล้วเหรอ
อืมไม่ไม่มีใครเทียบได้แล้วชั้นห้าน่ะ
ครับ
เอ้า มันเรื่องปกติเนาะ
รับประทานหมดไปนะ <laughs> ตากไปนะ
มะเขือที่ปลาได้มาหนึ่งสองสามสี่
ทำน่ากินมากเลยมะเขือหมู
ตักเอาอีก พี่เอาอะไรใส่ด้วยนะ
อะไรอ่ะ
ไอ้อะไรนั่นน่ะหน่อไม้ไอ้นะ
หน่อไม้หมูไม่เอาหน่อไม้
ไอ้นะ
หมู มันมีหมู
เออ
มีหมู
เอาต้องมาตีใหม่ๆบ้างเองอย่าทำพี่
ดูช้อนดูช้อนกับส้อมอ่ะ
เดี๋ยวไม่น่ากินแล้วด้วยเอง
มันต้องเป็นเพจจะอร่อย
เท่งวางเอานั่นด้วยเท่ง
โรยต้องโรย
น้ำน้ำใครไม่รู้
โรย
น้ำอะไร
น้ำรถน้ำแกปะ
ไหนอ่ะ
น้ำรถอะน้ำอะไรเอาลูล่า
แป๊บ
อืม
อร่อยไหม
น่าจะเป็นน้ำรถอะน้ำรถใครก็ไม่รู้
อืม
ผมไม่ไหวแล้วสามพันแล้ว
อะไรฮือฮืออะไรอ่ะ
อิ่มแล้วก็เก่งใจไม่ใช่
เอาลูกชิ้นสีแดงอร่อยกว่าใหม่กว่า จากสีขาวมาเยอะแล้วแย่แล้ว
ดูท่ากินก่อนโอ้
อืม
เพ่งสูงทำไมเพ่ง
ฮะ
ตาย
เอาก็ลงทานเนาะก็ก็
ออกกามากำลังหิวเลยนี่
พี่ที่เปิด
ฮะ
ที่เปิดที่เปิด
เปิดโรงทาน
ที่โผล่ไปเช็ด
เอ้ามีเหรอ
ไปเช็ด
แกงหมูแกงแกง
อ๋อ มีที่เปิดอยู่เมื่อกี้
แกงส้ม
เอาผสมกันมันจะแซ่บ
อร่อยอยู่ที่สูตรที่อารมณ์อะที่อารมณ์อะ
ใช่ไหม
ใช่ มันต้องผสมกันเลย แต่มันบ่เผ็ดเพี้ยวต้องใส่พริกป่น
แม่พี่ก็มีนะ
โยงเกิดไปไหนเนี่ย
ผมกุมภานู่นนะผมยี่สิบเก้ากุมภา
เอาผสมมัน
นึกว่าสามสิบพอนะ
น่ารับประทาน
พอแล้ว
ไปกินบอกมึงก็กินหรือกินปะกินแบบไปไหน
ต้องวน
ไป
ไม่ใช่ลืมปิดเบรกเกอร์คอมเพรสเซอร์
ใช่เหรอ
อืม
ไม่น่าใช่นะ ต้องตาก
ลืมได้ไงไม่ใช่แล้ว
รีบไงมันกลับ
นัดใครไว้เปล่า
เราจะไปตลาด ไม่หรอก
เอ๊ะ
เออ
ไปด้วยไหม
ทำไมพี่กินเยอะจังทั้งทั้งไข่ทั้งอู
ไป พาไข่ที่
เอาอะไร
ไอเคน
เอาพี่ช้อนเฉาะดิ
น้ำไปตลาด
เออ ไม่ช้อนเออเอองั้นน่ะ
ขายที่คมอ่ะ
นี่นะอ๋อ
ได้
ซื้อขา
มีไหมไม่มี
มีแต่มันสับรวมกันก็เลยเอารวมกันสามขาถ้าปากน้ำมันื
ปั๊บ อ ม
เจ็ดสิบห้าแต่มันเป็นขาเราเลือกเอาได้ไง
จานดูมันจะได้กินดีไหมเนี่ย ไอ้เค็ม
แต่นี่คนน่าจะเยอะกว่าปากน้ำ
แต่มันแต่มันก็หวานจริงนะแกง
แต่พูดถึงนะ
ไม่มีที่จอดรถเลย
เขียวหวาน
มัน
ตลาด
วน
มันมันออก
ตลาด
สีดา
หวาน
น่าจะเยอะกว่า
เออนะสีดา
แม่ค้าจะออกแถวนี้เยอะ
ใส่ไข่ดาวนะ
ต้องเอาเค็มตัดนิดนึง
มันไม่ มันนี่พี่อมอยากลองกินไข่ต้มอะไรเป็นไข่ต้มเลยอ่ะ
มันสับรวมกันที่ขา
ไม่จะจะเอามา
มันดาวได้ใช่ไหมเออมันดาวมันไหมมันไหม
ยี่สิบนาที
ที่แบบว่ามันมันเขาว่า
เออ
ห้าอยู่เนี่ย
เขาว่าให้ดาวได้ไง
ใช่
กินเล่น
รปภลาน
ดาวยังไงอ่ะ
แต่นี่พี่แต่นี่พี่เสือแบบต้มต้มได้เลย
ต้มไข่ดาว
ทำยังไงอ่ะ
ก็ตอกใส่ทอดไข่ดาวปกติอะ
มาแล้วตำรวจมาแล้ว
อ่าแล้วมันมันไม่มีน้ำมันจะดาวยังไง
แจ้งตำรวจมาแล้ว
ไม่ อันนี้ก็ต้มมาแล้ว ตอนที่ว่าอยู่ในกล่องอ่ะ
อยู่ในกล่องมันดาวได้พอเสร็จ
ใช่ไหม
เด็กมันไม่ทำทอดไข่ดาวเอา
กินไม่เป็นนะเนี่ย
จริง
บางคนเขากินแบบทอด
เหรอ
เดด้า
แบบทอดไม่อร่อยครับผมเคยทอดแล้ว
เดด้านั่งนู่นดิ ได้เต็มข้างหลังหน่อย ได้นั่งเต็มหลัง
มันเค็มปลาเล่มปลาเล่มอ่ะมันมันไม่เหมือนต้มอ่ะ ดาวมันไม่อร่อย ถ้าดาวอร่อยแค่ไข่แดงไข่เค็มกินไม่ได้
ไม่อร่อยอยู่
กินได้ต้องดาวตอนใหม่ๆ
แล้วมันจะไปไหนเนี่ย
เออ